สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่าน ช่วงครึ่งปีหลังของราศีกันย์นั้น ดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวของราศีกันย์จะโคจรไปเป็นศุภะกับดวงชะตา ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นตัวแทนของความรักและการเงินจะย้ายไปเป็นมหาโชคอยู่ในภพลาภะ และทั้งสองปรากฏการณ์นี้สื่อความหมายออกมาในทางที่ดีว่า สิ่งที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจกำลังจะเป็นความจริงขึ้นมา ทั้งการงานและการเงินของราศีกันย์จะกลับมาแข็งแรงยิ่งขึ้น หากท่านกำลังจะปรับเปลี่ยนเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใด ช่วงนี้เหมาะที่จะลงมือมากที่สุด เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ไปเลย หากท่านจะย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ การลงทุนใหม่ก็ย่อมสามารถทำได้ เพราะดาวพุธจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมกับราศีกันย์มากที่สุด และความดีงามนี้จะดีต่อเนื่องไปถึงปลายปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง2เดือนสุดท้ายของปี การเงินของราศีกันย์จะโดดเด่นมากที่สุด บางท่านอาจพบว่าชีวิตมีปัญหาอยู่บ้าง ขอให้ชาวราศีกันย์ทั้งหลายสบายใจได้ว่า ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดกับช่วงครึ่งแรกของปีเท่านั้น เพราะความเหน็ดเหนื่อยเหล่านี้กำลังจะหมดไป ความสดใสจะกลับมาแทนที่ และชีวิตของชาวราศีกันย์ตั้งแต่นี้ไปจะมีทั้งความก้าวหน้าและความสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกันย์ยังคงต้องรักษาเอาไว้ก็คือ ความสำเร็จของท่านจะได้มาจากการลงมือของตัวท่านเองด้วยนะครับ ท่านจะมีงานมากขึ้น จะได้สะสมประสบการณ์มากขึ้น และในที่สุดความมานะอดทนของคนราศีกันย์ก็จะสำเร็จผลในปลายปีนี้ และจะดีต่อเนื่องข้ามไปจนถึงปีหน้า นี่เป็นเพราะท่านยอมเหนื่อยวันนี้เพื่อความมั่งมีในวันข้างหน้า เมื่อถึงวันนั้นถ้าท่านอยากได้บ้านจะได้บ้าน อยากได้รถจะได้รถ จะมีความมั่งคั่งที่เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองและความสุข ท่านจะพบกับช่องทางทำมาหากินใหม่ที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้า จากการส่งเสริมของดาวพฤหัส และความสำเร็จของท่านก็จะไม่เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรระวัง นั่นก็คือความรักของท่านนั่นเอง เพราะความรักอาจมีความผันแปรจากความเป็นอริของดาวเสาร์ คนที่ยังเป็นโสดมีโอกาสผิดหวังกับเพศตรงกันข้ามที่มีอายุน้อยกว่าท่าน เขาจะมาหลอกให้ท่านรักแล้วเดินจากไป คนที่มีคู่อยู่แล้วโอกาสจะแตกหักก็มีสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนสิ้นปี ผู้ใหญ่ในบ้านที่มีอายุก็มีโอกาสล้มป่วย หรืออาจมากกว่าความเจ็บป่วยสำหรับท่านที่มีอายุมากแล้ว ก็ขอให้ท่านใช้ความสุขุมรอบคอบจัดการกับปัญหานะครับ ทุกๆปัญหามีทางแก้เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม